สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียพามาสยามพารากอนนะฮะ มาดูว่า สยามพารากอนตอนนี้ ตรง food court นะฮะ มีอะไรกินบ้าง โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเดินดูกัน ตอนนี้เฮียอยู่ใน food court พารากอนนะฮะ ที่เขาว่าเป็น food court ที่ ดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ก็ติดอันดับโลกด้วย ก็ในนี้มีอาหารทั้ง สารพัดเลยนะฮะ ไทยจีน มา เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เฮียอยู่ตรงหน้า Soul of Street Food นะฮะ ก็ มีอาหารหลากหลายเลย อันนี้เป็นลักษณะสตรีทฟู้ดนะฮะ มาเริ่มเป็นร้านแรกเลยตรงนี้ก็กะเพราถาดนะฮะ กะเพราถาด ก็มีทั้งหมูเนื้อไก่ เดี๋ยวเนาะมาดูเขาทำกัน ถ่ายเลยเนาะ โอ้โหควันกระหมง ที่จะเก็บควันยังไงกันเนี่ย อันนี้ร้านข้าวแกงครัวจำแรงแปลงกายนะฮะ ก็เป็นลักษณะข้าวแกงนะฮะ อันนี้ร้านโกหยีขนมจีบนะฮะ เป็นขนมจีบแบบต้ม อันนี้เป็นร้านไก่ต้มเงินล้านนะฮะ ไก่ต้มอะไรเนี่ยไก่ต้มน้ำปลาเหรอ โซนตรงนี้เป็นอาหารที่เขารวบรวมมา เป็นสตรีทฟู้ดนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ร้านตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะว่าไม่ใช่ถาวร อันนี้ร้านข้าวซอยนะฮะอันนี้เป็นลักษณะ ร้านอาหารเหนือนะฮะ ที่ร้านดำรงข้าวซอย ก็มีตั้งแต่ไส้อั่ว ก็ หมูยอแคบหมูอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ขายเป็นเซตนะฮะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะฮะ อันนี้ร้าน ข้าวด้งหมูแดงนะฮะเป็นเตาถ่าน เป็นเจ้าที่มาจากศิริราชวังหลังนะฮะ นี่เป็นร้านคั่วไก่นะฮะ ไปไปต่อกันเดี๋ยวไปดูร้านที่เป็นแบบร้านประจำนะฮะ ที่หมายถึงว่าเป็นบูธถาวรเลยอยู่ใน เอ่อ food court นี้นะฮะเริ่มร้านแรกเลยนะฮะตอนนี้เป็นสีลมภัตตาคารนะฮะ ก็จริงๆแล้วเป็นร้านเก่าแก่ลักษณะ cookshop นะฮะ แบบตั้งเดิม อันนี้แบบสไตล์ cookshop ป่ะ มาเดินดูไปเลยนะฮะอันนี้ร้านหมูกรอบในไซนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะก็รวบรวมเจ้าดังๆจาก ทั่วประเทศเลยมาอยู่ที่พารากอน นี่ร้านครัวพลอยละไมนะฮะ อันนี้ก็อยู่ทั่วเลยนะฮะอันนี้เยาวราชก็มี ก็อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นราดหน้าอส่วนหอยนางรมทะเลทอดอะไรทำนองนี้นะฮะ ตามไปต่อกัน ร้านติดกันนี่ขาหมูเซนหลุย โอ้ ขาหมูเซนหลุยนะฮะ อันนี้ร้านรสดีเด็ดนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นร้านที่อยู่ในสยามมาเก่าก่อนเปล่า อันนี้ที่ร้านเดิมตรงสยามป่ะ ใช่ไหม มีสาขาอื่นป่ะเนี่ย ไม่มีเนาะ พอจะเห็นร้านชื่อคล้ายๆกันหลายร้านเนี่ย ปรับไปต่อกัน อันนี้เป็ดเก้าชั้นเยาวราชนะฮะ ก็เป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ ตันก็เป็นครัวสกุลทองนะฮะ อันนี้เป็นข้าวแกง อันนี้ร้านผัดไทยซอยอารีนะฮะ ก็เป็นผัดไทยต่างๆ โอ้โหก็ทำเป็นแบบ คีบเส้นมาให้ดูเนี่ย ไทยเจ้าดังนะฮะซอยอารีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผัดไทยแล้วก็หอยแมงภู่ทอดแล้วก็อส่วนนะฮะ ฮัลโหล อย่า อันนี้ร้านข้าวผัดปูนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าจากร้านขายส่งมาลงห้างนะฮะ ต่อกันด้วยร้านสุกี้เอลวิสสุกี้นะฮะ ร้านดังนะฮะร้านนี้ได้มิชลินนะฮะหลายปีเลย
เกียร์กี สั่งได้ครับร้านอะไรดีครับ ของครอบครัวดีครับ
พี่เอวิสนะฮะ โอ้อันนี้ร้านโปรดเฮีย ร้านไหนอ้วนนะฮะเย็นตาโฟ อ้วนเย็นตาโฟนี่ ที่ให้เป็นเบอร์หนึ่งของเย็นตาโฟนะฮะ อันนี้ร้านดังประจำนานนะฮะ สว่างบะหมี่ก้ามปูนะฮะ ร้านนี้เป็นบะหมี่ที่อร่อยมากนะฮะ ก็เป็นบะหมี่ปูหมูแดงอะไรพวกเนี้ย ก็ จะประจำเฮียเหมือนกัน ก็มีเมนูราคา อันนี้ร้านปอก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาหัวลำโพง เจอแล้วนะฮะอีกเจ้าหนึ่งร้าน ข้าวมันไก่ในตำนานนะฮะโกอ่างนะฮะ ก็ร้านนี้ถึงขนาดอร่อยต้องต่อคิวกันเลยเนี่ย ก็ได้มิชลินนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นสไตล์ฮ่องกงนะฮะร้านเชียงกาลีล่านะฮะ ก็ร้านนี้ก็เก่าแก่นะครับเฮียกินมาตั้งแต่ เป็นเด็กอะ่ะ ก็ร้านนี้จะเป็นลักษณะเออเป็ดย่าง หมูแดง บะหมี่หมูแดงอะไรทำนองเนี้ย
นั่งรอก็ได้ ตอนเราเดินหาก็ยัง
ก็น่ากินนะฮะโอ้เป็ดแขวนเป็นพวงเลยเนี่ย อันนี้ก็มีพิเศษคือมีเผือกทองคำด้วยนะฮะ แล้วก็เผือกลาวา อันนี้เป็นของตบท้ายที่มีชื่อเสียงของภัตตาคารเชียงกาลีล่านะฮะ ร้านนี้สาขาอยู่ตรงสีลมนะฮะ อันนี้เจ้าดังในตำนานนะฮะทิพสมัยผัดไทยประตูผี มาหน่อยก็เป็นบูธย่อยนะฮะ ก็มีหลายอย่างอันนี้เป็นพวกไส้กรอกอีสานนะฮะ ร้านนี้ร้านสองขอนแก่นนะฮะ นี่ก็มา กุ้ยช่ายตลาดภู โอ้คนเยอะนะฮะ เดี๋ยวเฮียแพนให้ดูนะ คนเยอะมาก อย่างที่บอกนะฮะ ฟู้ดคอร์ทของ พารากอนนี่ ถือว่า ระดับโลกนะฮะ อันนี้เฮียมาถ่ายให้ดูอย่างเดียวนะคงนั่งกินไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะมานั่งถ่ายติดกล้องติดกล้องอะไรก็จะยุ่งยากแล้วก็เกะกะเขาฮะ ก็ โอกาสแค่ถ่ายให้ดูเนาะ ไป กลับแล้วเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเฮีย จริงๆเฮียก็กินอะไรมาก่อนแล้วล่ะ พอดีผ่านมาขึ้นรถแถวนี้ก็เลย โอกาสถ่ายให้ดู โอเคเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย